ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมากตอนนี้ เออ ใครกำลังชื่นชมคุณมากๆตอนนี้นะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ ราชาเหรียญ King of Pentacles Strength หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands อ่า The Chariot การงานเด่นชัดมาก ใครชื่นชมคุณมากตอนนี้ เก้าไม้เท้า Nine of Wands คุณเป็นคนไม่กลัวอุปสรรคใดๆ เออ The Fool ชัดเจน ล้มแล้วลุกไว เอ่อ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles และสามถ้วย Three of Cups แสดงความยินดีล่วงหน้าคุณกองที่หนึ่ง ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ชื่นชมคุณมากๆ ทายให้จากหน้าไพ่เลยว่า โดดเด่นที่สุดตอนนี้คือคนที่มีอำนาจ ผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลหรือผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ใจดี มีเงินมีฐานะดี ตีความว่าเป็นผู้ที่อุปการะคุณผู้อุปถัมภ์คุณก็ได้ ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะ หรือแม้แต่เจ้านายโดยตรงก็ได้ เจ้านายโดยตรง เจ้านายโดยอ้อม ผู้จ้างลูกค้าได้หมด ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีและมีตังค์เขาชื่นชมคุณมาก ทำไมเขาชื่นชมคุณมากๆ ตอนนี้ความชื่นชมมันแทบจะออกนอกหน้าเลย แต่เขาก็พยายามเก็บอาการอยู่ว่าไม่ให้ชื่นชมคุณจนเกินไปจนออกนอกหน้าเกินไป เพราะเดี๋ยวคนรอบข้างจับสังเกตได้ แล้วจะหาว่าเออเอ็นดูกันผิดปกติมีอะไรหรือเปล่าทำไมชื่นชมกันจังเออลูกรักอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเป้าสายตาแบบนี้เขาระมัดระวังการชื่นชมคุณแต่ในใจเขาชื่นชมคุณมากๆเลย คุณดูขยันขันแข็งเอาการเอางานแล้วก็เรียกว่าขออะไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำงานประจำนะ เจ้านายคุณหรือหัวหน้าคุณสั่งอะไรมาหรือขอให้ทำอะไรคุณจะทำได้ตามสั่งดีเกินคาดด้วยซ้ำบ่อยครั้งที่สั่งร้อยเล่นล้านทำให้ล้านหนึ่งอะไรแบบนี้สั่งร้อยทำให้ล้านหนึ่งเกินคาดสุดจะคุ้มแบบนี้ เป็นใครใครก็ชอบเป็นใครใครก็ปลื้มเป็นใครใครก็ชื่นชม หัวหน้าคุณเจ้านายคุณชื่นชมคุณมาก กรณีคุณที่ทำงานอิสระไม่ได้มีหัวหน้าไม่ได้มีเจ้านายโดยตรงเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนทำงานที่ดี ถ้าคุณค้าขายก็คือคุณทุ่มเทให้กับการงานมากดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดี มีความปราดเปรียวแคล่วคล่องว่องไวรู้ลึกรู้จริงในงานที่ทำประมาณนี้ เป็นบุคลิกลักษณะของคุณที่เขาชื่นชมคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายโดยตรงหรือลูกค้าหรือคนที่มาเกี่ยวข้อง แม้แต่ connection เพื่อนของเพื่อนหรือคนรู้จักแบบนี้ที่เขาเคยได้เห็นฝีไม้ลายมือคุณเขาก็อดชื่นชมคุณไม่ได้ ที่คุณมีบุคลิกลักษณะดังกล่าวนะครับ แข็งขันขยันการงานอะไรแบบนี้สุดยอดนะคือคุณเป็นที่ล่ำลือในหมู่คนรู้จักเลยว่า ถ้าใครจะเอางานแบบนี้มาหาคุณไม่ผิดหวัง คุณเป็นมือฉมังในสายงานของคุณแน่ๆอย่างน้อยๆตามพลังงานนี้ ข้อดีของคุณที่แทบจะทุกคนที่เกี่ยวข้องมองเห็นคือ คุณเป็นคนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆในการงานหรือการกระทำใดๆก็แล้วแต่ คุณจะหาวิธีแก้ไขจนได้ หรือถ้าแก้ไขไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น คุณจะไม่ยอมแพ้ ถ้ามีการล้มลงคุณจะลุกขึ้นอย่างไว แล้วก็สามารถกลับมาร่าเริงได้เร็ว เรียกว่าเป็นเป็นคนที่ปรับอารมณ์ได้ดี มีวุฒิภาวะ ไม่จมดิ่งกับความผิดพลาดนานเกินไป ใครๆร่วมงานด้วยก็มีความสุขความสบายใจว่าโอ้ยทำงานกับคุณนี่ไม่แทบไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าคุณจะมีกำลังใจดีเยี่ยม ถ้างานดีก็จะดีมากๆเลย แต่ถ้างานมีข้อผิดพลาดคุณจะหาทางแก้ไข หรือไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถ้าจำเป็นต้องแพ้คุณจะ move on ได้ไว แล้วก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ได้ไว อันนี้ยกตัวอย่างถ้าคุณทำงานทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้นะ ถ้ามันสำเร็จก็คือสำเร็จสุดยอดไปเลย แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จคุณจะ move on ได้ไว พร้อมเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆ เปิดงานใหม่ๆ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ฟื้นไวว่าง่ายๆ คุณจะไม่จมกับปัญหา ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณเห็นชัดว่าคุณมีการเติบโตมาตามลำดับขั้น ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้นอกจากขออนุญาตนะ บางครั้งความขี้เกียจเล็กๆน้อยๆของคุณเองจากความเหนื่อยล้า ซึ่งเราไม่ว่ากัน อันนี้ใครๆก็เหนื่อยเป็นขี้เกียจเป็น แต่เรียกว่าในเวลาที่คุณขยันขันแข็งตามปกติ คุณจะเติบโตมาเรื่อยๆ คุณไม่รีบเร่งตัวเอง คุณไม่กดดันตัวเอง ถึงเวลาพักผ่อนคุณก็พักผ่อนเต็มที่ ถึงเวลางานคุณก็ทำงานเต็มที่ แล้วก็ดังกล่าวไปแล้วนะ จ้างร้อยเล่นล้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครๆที่เกี่ยวข้องกับคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้านายโดยตรงดังกล่าว หรือลูกค้าคู่ค้าคนที่เกี่ยวข้องจะประทับใจชื่นชมคุณมาก คนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานโดยตรงจะชื่นชมคุณมากๆเป็นพิเศษ มีโอกาสที่ในระยะยาวคุณจะประสบความสำเร็จได้หลายๆอย่าง ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มีผู้คนห้อมล้อม มีผู้คนให้การตอบรับอย่างดีในฝีมือในผลงานของคุณ หากคุณเป็นคนที่ทำงานท่ามกลางแสงสปอตไลท์ อยู่ในที่แจ้งเป็นคนที่ออกสื่อ คุณจะมีผู้ติดตามมากขึ้น มีผู้ชมมากขึ้น อาจมีชื่อเสียงโด่งดังข้ามคืนได้เลย เออ อย่าประเมินตัวเองต่ำ คุณทำผลงานมาดีแล้ว ตอนนี้ผู้คนชื่นชมคุณมาก มีคนชื่นชมคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน แต่กองนี้โฟกัสไปที่ ผู้ใหญ่ใจดีดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านายโดยตรงถ้ามีนะ ถ้ามีก็เป็นเจ้านายโดยตรงของคุณจะชื่นชมคุณหนักมากตอนนี้ พร้อมที่จะสนับสนุนคุณเต็มที่ แต่ถ้าไม่ได้มีเจ้านายโดยตรงก็คือคนแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการงานดังกล่าว พลังงานกองนี้โดดเด่นมากเรื่องการงานดังกล่าวทั้งหมดแล้ว ความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังใดๆ หากคุณคิดว่าคนคนนี้ชอบคุณไหม จะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนากว่านี้ได้ไหม อย่าเพิ่งคิดมากเวลานี้นะไพ่กองนี้ เอาแค่ว่าตอนนี้การงานคุณเลิศอ่าการงานคุณดีเลิศดีเยี่ยมทำงานให้ดี เดี๋ยวพอความสามารถดีการงานดีการเงินดีความรักดีๆมาเองนะครับ ส่วนท่านที่ตั้งใจทำงานอย่างเดียวเพื่อพัฒนาตัวเองยังไม่คิดเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถือว่ามาถูกทางมากกับพลังงานกองนี้คลิปนี้นะครับ ใครกำลังชื่นชมคุณมาก ชื่นชมคุณหนักมากก็ดังกล่าวนะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณทางการงานโดยตรงโดดเด่นที่สุดนะครับ คุณกองที่หนึ่งโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับ ในหัวข้อใครกำลังชื่นชมคุณหนักมากตอนนี้ อืมชื่นชมคุณมากมากมากเลยตอนนี้นะครับ ใครกำลังชื่นชมคุณมากๆตอนนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ราชาดาบ King of Swords The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman คุณผ่านกาลเวลาที่สำคัญมาแล้ว เออ หกเหรียญ Six of Pentacles สามเหรียญ Three of Pentacles พลังงานดีกองนี้ ห้าดาบ Five of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ห้าดาบคือคุณไม่กลัวอุปสรรค คุณ move on ได้ไว The Magician คุณมักจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆ ให้คนรอบข้างเสมอๆเลย แล้วมีคนชื่นชมคุณอย่างที่ว่านั่นแหละ เก้าเหรียญ Nine of Pentacles และสุดยอดดีงาม หกไม้เท้า Six of Wands โอเค คุณที่เลือกไพ่กองที่สอง ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมากตอนนี้พลังงานโดดเด่นมาเลยว่า เป็นบุคคลที่สามารถให้คุณให้โทษคุณได้ เป็นผู้ใหญ่ได้ ผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างเข้มงวด ดูทรงใบนี้บวกไพ่แวดล้อมผมทายว่าเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังจับตามองคุณอยู่ตอนนี้ เขาชื่นชมคุณแล้วจากที่เคยจับตามองคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาจะมองคุณในแง่ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็แล้วแต่ มีความเป็นไปได้ด้วยว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นญาติคุณเองหรือญาติของคนรัก คุณพ่อคุณแม่แฟนแบบนี้อะไรประมาณนี้ ตีพลังงานรวมของราชาดาบไปเลยว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจให้คุณให้โทษได้ แต่ไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่สายงาน พลังงานกองนี้เด่นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว ผมพุ่งประเด็นไปที่ญาติผู้ใหญ่ของคุณ หรือญาติผู้ใหญ่ของคนรักของคุณนะ พ่อแม่คุณเองหรือพ่อแม่แฟน เอาเป็นว่าทรงๆเนี้ยทรงๆญาติผู้ใหญ่เนี่ยที่จับตามองคุณอยู่ เขาเริ่มชื่นชมคุณมาสักพักใหญ่ๆ และตอนนี้ก็ชื่นชมคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะ เขาจับตามองคุณมานาน ผู้ใหญ่ท่านนี้หรือกลุ่มนี้จับตามองคุณมานาน ในอดีตคุณอาจจะเคยทำตัวไม่ค่อยถูกใจท่านสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องแนะนำกันตรงๆ ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้ตำหนินะครับ เพราะบางทีคนเรามีไลฟ์สไตล์ต่างกัน บางทีเราก็ใช้ชีวิตตามปกติของเรา แต่ผู้ใหญ่อาจไม่ชอบอาจจะรู้สึกขัดหูขัดตา เขาก็เลยเพ่งเล็งพิจารณาคุณมาเป็นพิเศษระยะหนึ่งแบบนี้ แล้วตอนนี้มันดีขึ้น ภาพลักษณ์ของคุณในสายตาท่านๆเหล่านั้นดีขึ้น ท่านเริ่มเอ็นดูคุณมากขึ้น ผู้ใหญ่เริ่มเอ็นดูคุณมากขึ้น และมีความชื่นชมด้วย ทำไมถึงชื่นชม เพราะคุณได้แสดงตัวตนของคุณให้เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนจริงใจ ไม่น่าไหว้หลังหลอก แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตอะไรแบบนี้นะ เรียกว่าตัวตนของคุณก็คือตัวตนที่แท้จริง ไม่เคยเสแสร้งแกล้งทำ ผู้ใหญ่ที่จับตามองอยู่ เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณและยอมรับได้ พร้อมชื่นชมแล้วว่า เออ คุณก็เป็นคนดีคนหนึ่ง มีความขยันขันแข็งเอาการเอางานซื่อสัตย์สุจริตอะไรว่าไป แล้วก็ใช้ชีวิตก็ถูกทำนองคลองธรรมนี่นา ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคุณก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คุณได้พิสูจน์ตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วถือว่าใช้ได้ ถ้ากรณีเป็นผู้ใหญ่เป็นญาติผู้ใหญ่ของคนรักพ่อแม่แฟนแบบนี้ คุณเตรียมดีใจได้เลยว่าถ้าเริ่มใจอ่อนละท่านเริ่มใจดีกับคุณมากขึ้นชื่นชมคุณมากขึ้นละ ส่วนถ้าเป็นพ่อแม่ตัวเองหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ทางอื่น หรือแม้แต่เป็นผู้ใหญ่ท่านอื่นๆที่สามารถให้คุณให้โทษได้ ขอให้คุณสบายใจได้เลยว่าผู้ใหญ่เข้าข้างและผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วผู้ใหญ่เมตตาแล้วอ่ารักษาคุณภาพไว้อย่าให้คุณภาพตกนะครับนะ ตอนนี้พลังงานกำลังมาดีมาก จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคุณคือคุณ move on เร็ว คุณไม่จมกับอดีต คุณรู้สึกว่าถ้าอะไรผิดพลาดไปแล้วคุณพร้อมที่จะแก้ไขหรือเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ใหญ่มองคุณว่าใจคุณมันได้ อืม และคุณมักจะมีสิ่งดีๆมาเซอร์ไพรส์คนรอบข้างอยู่เสมอ วันดีคืนดีคุณอาจจะไปชนะการประกวดใดๆมาไปคว้ารางวัลอะไรมา หรือ ไปสร้างงานอะไรที่มันดีแบบว่าเฮ้ยคนทั่วไปคนแวดล้อมนึกไม่ถึงว่าคุณจะทำได้อะไรแบบนี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆทำผลงานออกมา ยิ่งคุณที่มีผลงานออกสื่อเป็นที่จับต้องได้แบบนี้นะอ่าคุณยิ่งมีผลงานชัดในแต่ละวัน คุณอาจจะไปบรรยายที่นั่นที่นี่ เป็นนักพูดเป็นนักร้องดารานักแสดง หรือทำคอนเทนต์อะไรออกสื่อก็แล้วแต่สมัยนี้แทบทุกคนมีสื่อในมือ คุณเองก็เป็นคนที่มีสื่อในมือที่มีความสามารถ คุณสื่อสารความสามารถของคุณออกไปอย่างสม่ำเสมอ และหลายอย่างเซอร์ไพรส์คนรอบข้างว่า เฮ้ย คุณทำได้ยังไง เฮ้ย คุณเก่งกว่าที่คิดว่าอะไรแบบนี้ คนรอบข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วก็นับถือคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ชื่นชมมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใหญ่ที่จับตามองคุณอยู่ก็ชื่นชมคุณมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันนี่ทายให้อย่างนี้เลยนะ คุณเติบโตไวมากเมื่อเทียบกับคนรุ่นเดียวกัน คนเราสามารถเติบโตได้หลากหลายวิธีหลากหลาย เรียกว่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่หน้าที่การงานแล้วแต่ความถนัดว่าจะเติบโตในเส้นทางไหนวิถีไหน แต่เมื่อเทียบกับคนวัยเดียวกันแล้วคุณมีความเติบโตที่เร็วเร็วมากๆด้วย คุณอาจจะเติบโตแบบก้าวกระโดด บางทีเมื่อมองย้อนไปในอดีต คุณอาจจะดูเหมือนค่อยไม่ค่อยเอาไหนนะขออภัยนะไม่ได้ว่านะ นี่คือในมุมมองของผู้ใหญ่ที่จับตาดูคุณอยู่ อาจจะมองคุณว่าแต่ก่อนคุณไม่ค่อยเอาไหน หรือผู้ใหญ่อาจจะเคยมองคุณว่าท่าทีอย่างนี้ไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้หรอก คุณกลับเซอร์ไพรส์พวกเขาด้วยการประสบความสำเร็จให้เห็น นี่มันสุดยอดตรงนี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้ลงมือทำกำลังทำอยู่หรือทำสำเร็จไปแล้ว ล้วนอยู่ในสายตาท่านผู้ใหญ่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เพ่งเล็งจับตามองดูคุณอยู่ในอดีต แต่ก่อนเขาอาจจะไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้ แต่ก่อนเขาอาจจะคิดว่าคุณจะไปได้ไม่ถึงไหน แต่ปัจจุบันเขาเห็นเชิงประจักษ์แล้วว่าคุณก็เก่ง มีฝีมือ แถมนิสัยดีด้วย เรียกว่าเป็นคนดีมีฝีมือที่น่าสนับสนุนคนหนึ่งเลยนะครับ กรณีนี้ถ้าคุณเรียกว่าอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ที่อาจจะอยากจะมอบงานให้อยากจะจ้างงานหรือแม้แต่เป็นแมวมองที่มาดูคุณอยู่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้โอกาสงามๆเพิ่มอีก ยิ่งคุณเก่ง ยิ่งคุณประสบความสำเร็จ คุณยิ่งได้โอกาสเพิ่ม ไม่ธรรมดาเคสนี้ และถ้าเกิดกรณีที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของคนรักนะ ถ้าเป็นพ่อแม่แฟนหรือพ่อแม่ของคนที่จีบกันอะไรแบบนี้ คุณมีโอกาสเข้าตากรรมการมีโอกาสสมหวังสูงขึ้นอีก ผู้ใหญ่เริ่มไฟเขียวให้คุณเพิ่มขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่เริ่มชื่นชมคุณมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่ชื่นชมคุณหนักมาก รักษามาตรฐานไว้ให้ดี ตอนนี้ดวงคุณกำลังดี ฝีมือกำลังดี ชีวิตคุณกำลังดี ผู้ใหญ่ไฟเขียว ผู้ใหญ่ชื่นชมคุณมากแล้วตอนนี้จีบใครไว้พ่อแม่เขาเริ่มปลื้มคุณแล้วรู้ไหมอ่าแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องการงานหรือเรื่องไลฟ์สไตล์ทั่วไป คุณกำลังเป็นที่จับตามองในสังคม มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆ เตรียมตัวให้พร้อมรักษามาตรฐานให้ดี มีโอกาสเติบโตมากกว่านี้ได้อีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ตอนนี้ใครกำลังชื่นชมคุณหนักมาก ใครกำลังชื่นชมคุณมากๆเลยตอนเนี้ยนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cups อืม ไม่ธรรมดาเด็กถือดาบ Page of Swords คนที่มาจีบคุณหรือเปล่าหรือเปล่าอ่าสามไม้เท้า Three of Wands เป็นไปได้นะ สิบไม้เท้า Ten of Wands Temperance เจ็ดถ้วย Seven of Cups ห้าไม้เท้า Five of Wands แล้วก็ Wheel of Fortune โอเค ดีงามพลังงานกองสามนี้ อ่าใครกำลังชื่นชมคุณหนักมากตอนนี้บอกเลยว่าคนที่ชื่นชมคุณหนักมากคือคนที่ประทับใจในตัวคุณอยู่แล้ว จะเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยากมาสานสัมพันธ์ก็ได้ ความราชาถ้วย ผู้ที่อยากจะมาสานสัมพันธ์ อยากจะมายื่นไมตรีดีๆให้กับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดในพลังงานรวมของราชาถ้วย คนที่อยากมาสานสัมพันธ์กับคุณเขากำลังชื่นชมคุณหนักมาก เดิมทีเขาก็ชื่นชมคุณอยู่แล้ว เขาถึงอยากจะเข้ามาหาคุณ เพียงแต่ว่าคุณก็มีโลกส่วนตัวมีกำแพงพอประมาณทำให้เขาเข้ามาไม่ง่ายนัก เขาก็ได้แต่เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ แล้วก็ดูว่าคุณมีไลฟ์สไตล์ยังไงใช้ชีวิตยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไร มีเพื่อนแบบไหน คบคนแบบไหนสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมการงานเป็นยังไง เขาดูทุกอย่างคนคนนี้เก็บรายละเอียดมากๆ แต่คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขามองคุณอยู่ที่ผ่านมา นับวันเขายิ่งชื่นชมคุณมากขึ้นเพราะอะไร เท่าที่เห็นนะ เขามีโอกาสได้รับรู้ถึงวิสัยทัศน์ของคุณทัศนคติอันดีงามของคุณ คุณมีทัศนคติที่ดีเกินตัว ดีเกินตัวคืออะไร คือหมายความว่าบางทีคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือดูมีวุฒิภาวะของเด็กๆนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ ในสายตาเขาคุณดูชิลมาก แทบไม่น่าเชื่อว่าคุณมีวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม มองการไกลและมีความฉลาดเป็นกรดฉลาดหลักแหลม พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเขามองคุณไม่ดีตั้งแต่แรกนะ แต่หมายความว่าที่ผ่านมาบุคลิกของคุณในสายตาเขาค่อนข้างชิลๆสบายๆ ดูเหมือนใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยได้กังวลเรื่องอนาคตสักเท่าไหร่ หารู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่เป็นนักมองอนาคตเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์เฉียบขาดหาตัวจับได้ยากอีกคนหนึ่งเขาทึ่งคุณมากตรงนี้ เป็นไปได้ว่าเขาจะแอบตามสืบตามส่องหาข้อมูลจากคนรู้จักจากเพื่อนสนิท หรือคนแวดล้อมของคุณเท่าที่จะเข้าถึงได้ ทุกๆสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำอยู่ในสายตาของเขา เขาคนนี้มองอยู่ลึกๆแล้วไม่แน่ คนคนนี้นอกจากจะอยากมาสานสัมพันธ์แล้ว อาจจะอยากให้ความสนับสนุนอยาก support คุณด้วยก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะอยากมาเสนอตัวเป็นสปอนเซอร์ หรือมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนแบบนี้เป็นไปได้ แต่อย่าเพิ่งรีบดีใจดูไปยาวๆก่อน และเขาก็กำลังดูคุณอยู่เช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งที่คุณดูมีเสน่ห์ดูน่าชื่นชมมาก คือคุณเป็นคนที่บริหารจัดการทุกอย่างได้เก่งมาก นอกจากเก่งการงานแล้วคุณยังบริหารเรื่องส่วนตัวได้อย่างดีมาก อย่างที่บอกว่าเขาเฝ้ามองคุณอยู่แทบจะตลอดเวลาเป็นไปได้ว่าทุกกิจกรรมที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเล่นหรือว่าเรื่องพักผ่อนล้วนอยู่ในสายตาเขา ผมมองแล้วว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่ใช้โซเชียลมีเดียค่อนข้างมีประโยชน์ อัปเดตแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์ การงานการละเล่น อาการพักผ่อนงานอดิเรกแบบนี้ ไปเที่ยวที่สวยๆ ไปออกกำลังกายไปอะไรแบบนี้ ซึ่งไลฟ์สไตล์ของคุณอยู่ในสายตาเขาทั้งหมด นับวันเขายิ่งชื่นชมคุณมากมากมากขึ้น คุณดูเป็นคนที่มีอะไรทำเยอะแยะมาก ดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่จำเจไม่น่าเบื่อ เดี๋ยวไปตรงนู้น เดี๋ยวไปตรงนี้ เดี๋ยวทำอันโน้น เดี๋ยวทำอันนี้ แล้วก็ทำสำเร็จดีงามซะด้วย ไม่ใช่ว่าทำแบบจับจดทำทำเลิกเลิกไม่ใช่ การทำหลายอย่างของคุณล้วนแต่สำเร็จดีงามทุกอย่าง คุณจริงจังกับทุกอย่าง คุณมีกิจกรรมหลายอย่าง และคุณจริงจังกับทุกอย่าง นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาชื่นชมมากๆ ณ เวลานี้เขาเริ่มคิดแล้วว่าคุณมีดีกว่าที่คิด คุณเก่งกาจแล้วก็มีชีวิตที่น่าทึ่งมากกว่าที่เห็น เขาจะเข้าหาคุณได้โดยง่ายไหม เขาจะมีคู่แข่งไหม คนคนนี้เริ่มลังเลแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียกำลังใจ เพราะเขายังเชื่อมั่นว่าคุณคือโชคดีของเขา โชคชะตานำพาให้เขามาพบคุณให้คุณได้มาพบเขาแบบนี้ ลองไปสังเกตดีๆว่าบุคคลลักษณะดังกล่าวที่อยู่แวดล้อมใกล้ชิดคุณมีใครคนไหนมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไร คนคนนี้ชื่นชมคุณมากๆ ชื่นชมคุณหนักมากตามหัวข้อ และโดดเด่นมากกับคนที่อยากจะมาสานสัมพันธ์นะครับ สานสัมพันธ์ตีก็ตีความได้ว่าอ่ามามาจะมาจีบก็ได้ หรืออยากมาเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ บางคนลองไปดู ถ้าต่างคนต่างโสดไม่มีพันธะอ้าวลองคบกันดูได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีพันธะแล้วหรือคุณมีแฟนแล้วก็เว้นระยะห่างให้เขาเป็นเพื่อนที่ดีได้อะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมิตรภาพเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรไม่ต้องไปซีเรียสกังวลมากมาย หากคุณกำลังกังวลเรื่องของคู่รักคู่ครองอาชีวิตรักอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ คนเราเกิดมาแทบจะทุกคนมีคู่ที่ดีแน่นอน ยิ่งถ้าบุญเก่าดีทำสิ่งดีๆเป็นประจำทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะได้คู่ดีที่แน่นอน แล้วก็กองเนี้ยยังไม่ต้องคาดหวังมากจะว่าจะมีโอกาสลงเอยกันไหมยังไม่มีไพ่พลังงานของความลงเอยแต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้อยากสานสัมพันธ์กับคุณ และเขากำลังชื่นชมคุณมากๆ ชื่นชมคุณหนักมากคนคนนี้ไปสังเกตให้ดีๆ คนที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ คนที่อยากเข้าหาคุณ คนที่มาตีสนิทกับคุณ คนที่มาทำดีกับคุณเป็นพิเศษลักษณะดังกล่าว เขาชื่นชมคุณหนักมากประมาณนี้คุณกองที่สามโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ